สวัสดีครับพรเจริญเครื่องจักรกลนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ product ชิ้นใหม่ของเรานะครับ เป็น Sickle Mower Excavator เป็นตัวตัด ฟันเฟืองอย่างนี้นะฮะติดรถแมคโครนะครับ เราก็ถนัดเรื่องนี้งานไฮดรอลิกกับงานกลไกนะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้แต่งสวนแต่งกิ่งสูงนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราจะทดสอบตัดก็ยกแต่งกิ่งสูงแต่งกิ่งสวนแล้วก็ไล่ไปนะฮะเหมาะสำหรับต้นสวนทุเรียน สวนยางสวนปาล์มอะไรที่ต้องการแต่งกิ่งสูงนะครับ ตัวนี้ก็ตัดได้เลย เดี๋ยวเราจะ test ให้นะครับ ก็เราใช้แมคโคร4ตัน 304 ก็ใช้แมคโครมาตรฐาน ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้กับรถทุกคันนะครับ ดูแลรักษาง่ายเราออกแบบเองทำเองนะครับ เราเข้าใจงานนะครับเป็นกลไกฟัน sickle แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ test ตัดให้ดูนะครับ เนี่ยครับแต่งกิ่งสูงเลยโหโคตรสูงเลยฮะ ยกฟันเลย ชับๆเลย ขาดแล้วขาดแล้ว เป็นไงล่ะโชะเลยเยี่ยม แต่งกิ่งสูง ถอยมา นี่ครับแต่งกิ่งสูงได้เลยครับ เป็นไงล่ะนั่นแหละ